สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ กะผมได้มาเฮ็ดคลิปแนะนำนะครับ แนะนำพี่น้องที่สิปลูกมันระยะสั้น หรือว่าเตรียมจะปลูกมันไฮ่นาหลังจากเก็บเกี่ยว เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนะครับ เข้านาปลาแล้วนะครับ มาแนะนำมื้อนี้นะครับ สายพันธุ์ที่น่าปลูกนะครับ ปลูกใส่นาข้าวหลังจากเฮาเก็บเกี่ยวผลผลิต เก็บข้าวเก็บน้ำขึ้นเล้าขึ้นหยังเฮาเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาควรจะปลูกสายพันธุ์อิหยังนะครับ ใส่ในนาข้าวเฮานะครับ มันจั่งสิเร็วนะครับ มันจั่งสิโตไวนะครับ ใหญ่เร็วนะครับ ได้ผลผลิตสูงนะครับ มื้อนี้ผมสิมาแนะนำนะครับ สายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์อีเหลียงนะครับ อีเหลียง อีเหลียงนะครับ เหมาะที่สุดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะลงหัวไวนะครับ มันสิใหญ่ไวนะครับ ที่ผมถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่นี่นะครับ นี่คือพันธุ์อีเหลียงนะครับ พี่น้อง เหมาะที่สุดนะครับ อายุนี่ 3 เดือนนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง อายุ 3 เดือนนะครับ อายุ 3 เดือน ประมาณเมตรนะครับ ประมาณสูงประมาณเมตรกว่าๆนะครับ เพราะว่าสายพันธุ์ตัวนี้นะครับ มันสิออกหัวเร็วนะครับ เดือนกว่าๆมั้งครับ ประมาณเดือนครึ่งนี่ก็รู้สึกว่ามันจะออกหัวนี่ประมาณนิ้วมือนะครับ ประมาณความใหญ่ประมาณนิ้วมือเฮาแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่อายุผ่านไป 3 เดือนนะครับ สายพันธุ์ตัวนี้นะครับ ผมเอามาปลูกไว้เพื่อว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่จะปลูกลงไฮ่นานะครับ ตอนนี้อายุเพิ่นครบ 3 เดือนครับพี่น้อง อายุครบ 3 เดือน มื้อนี้ผมก็เลยว่าสิพามาเบิ่งหัวนะครับ สิพามาเบิ่งหัวมันอายุ 3 เดือน มันสิใหญ่ส่ำใดนะครับ มันสิน่าปลูกบ่นะครับ พอดีผมก็เลยพาเข้ามาในสวนนะครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับ ผมมาขวดหัวมันให้เบิ่งนะครับ อายุ 3 เดือนเป็นตาปลูกบ่นะครับ นี่คืออายุ 3 เดือนนะครับ เฮาปลูกนี่ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ เฮาก็ได้เก็บผลผลิตออกแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็บ่ทันได้เต็มที่ปานใด แต่ว่าหัวมันนะครับ ก็ถือว่าหัวมันใหญ่อยู่ เวลาเอาไปขายก็บ่ได้อายผู้ใดนะครับผม ผมมาขวดให้เบิ่งนะครับ อายุ 3 เดือนนะครับ พี่น้องนี่ นี่คืออายุ 3 เดือนนะครับ ครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ อายุ 3 เดือน มันก็มีน้อยติ่งออกมาแน่ แต่ว่าซุมที่เพิ่นใหญ่นะครับ ก็มีนะครับ ทอแขนแล้วนะครับ ทอแขนเล็กน้อยแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ พี่น้อง ถือว่าใช้ได้อยู่ ถ้าแม่นเฮาถอนก็ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ 4-5 เดือน ก่อนเฮาสิหว่านข้าวหว่านน้ำนะครับ อีก 2 เดือนข้างหน้านะครับ ใหญ่กว่านี้แน่นอนนะครับ ตอนนี้ 3 เดือนนี่ทอแขนเล็กน้อยนะครับ ทอแขนเล็กน้อย อีก 2 เดือนข้างหน้า หรือว่าอีกเดือน 2 เดือนข้างหน้านี่ทอแขนผู้ใหญ่นะครับ คิดว่าพันธุ์ตัวนี้นี่น่าปลูกในนาข้าว นะครับ เป็นพันธุ์อีเหลียงนะครับ น่าปลูกในนาข้าว เพราะว่าระยะสั้นๆนี่ผลผลิตถือว่าผลผลิตสูงนะครับ หัวดก หัวใหญ่อยู่เด้พี่น้อง นี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ อันซุมน้อยๆนี่ ซั่วสิได้ถอนอีก 4-5 เดือน อายุ 4 เดือน 5 เดือนนี่ก็สิใหญ่ขึ้นมาหลายกว่านี้อยู่ ตัวที่เพิ่นออกหัวใหญ่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ภาพรวมก็คือหัวใหญ่หลายกว่าหัวน้อยอยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับ สายพันธุ์นี่เหมาะสำหรับปลูกในนาข้าวเด้อครับ พันธุ์อีเหลียง มันลงหัวไวนะครับ มันดอไว ลงหัวไวนะครับ คือกันกับปลูกข้าวแหละครับ ข้าวดอปลูกไปพร้อมกัน เป็นหยังคือได้เกี่ยวก่อนเป็นเดือน 2 เดือน นั่นแหละครับผม คล้ายๆกันครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาจะเอาสายพันธุ์ใดมาปลูกในนาข้าวเฮาก็ได้เด้นะครับ ให้ฟังนะครับ หยุดฟังหมู่จักหน่อยนะครับ บางคนมีเอาสายพันธุ์อื่นมาปลูก มันเป็นหัวอยู่แต่ว่ามันหัวบ่ใหญ่นะครับ แต่ว่าสายพันธุ์นี้ผมสังเกตเบิ่งแล้ว รู้สึกว่าจะหัวใหญ่ไวนะครับ น้ำหนักดีพร้อมนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งก็กำลังหลายนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งก็กำลังดีนะครับ ประมาณ 4-5 เดือนนี้นะครับ ผมสังเกตเบิ่งแล้วก็ถือว่าสายพันธุ์นี้เหมาะสำหรับที่ปลูกในนาข้าว หลังจากเฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำออกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เลยเป็นคลิปแนะนำพี่น้องนะครับ เป็นพันธุ์อีเหลียงนะครับพี่น้อง นี่ครับ ลักษณะต้นพันธุ์นะครับ ใบจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมสิมีวิธีการใส่ปุ๋ยมาบอกนะครับ ระยะสั้นๆนะครับ เฮ็ดให้ลงหัวนะครับ ถ้าฟังอีกคลิปหน้านะครับ เพิ่นว่ามันคลิปเว้ายาวโพดนะครับ คลิปนี้ก็เลยเอาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ 5 นาที 6 นาทีนี่แหละนะครับ พอฟังนะครับผม ครับผม คลิปนี้นะครับ ถ้าผู้ใดเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ